นะมองลงตรงตัวนี้นะ เอาละวันนี้พูดมากแล้ว อ้าวขอคำถามหนึ่งไว้ป่านอต
นะครับคำถามจากไลฟ์สด คำถามจากคุณปปาลิศครับอยากสอบถามหลวงตาว่า แม่ชี ลาศีล2 วันบวชแล้วไปเที่ยวทะเลได้ด้วยเหรอครับ
มันบ้า บ้าที่สุดเลย ฮะ กูพูดยังไม่นานหรอกแม่ชีใส่วิกออกไปเที่ยวเนี่ย บ้า อย่ามาพูดเลยไม่ต้องไปว่ามันหรอกปล่อยให้มัน จะทำอะไรก็ช่างมันเถอะ <coughs> ไม่มีหรอก นะ ไม่ชีอะไรอย่าไป ใส่วิกไปเที่ยว ไปมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยไปผสมพันธุ์อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็กลับมาเข้าศีลใหม่อย่างเงี้ยเหรอมันบ้า บ้าไปทั้งโลกแล้วตอนนี้ จริงไหม ไม่ใช่พันล้านแล้วนะ มาอยู่วัดกูก็ได้นะ กูจะทำให้มึงหมดเนื้อหมดตัว ไม่รู้จะมีมาทำไมอะเนาะเงินทองทรัพย์สินสมบัติจริงๆนะมันเป็นข้าศึกของธรรมะมันไม่ได้เกื้อหนุนแห่งธรรมนะ จำไว้ หลวงตาเนี่ย มีเท่าไหร่หมดตูดหมดตูด อะ แต่เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำมาหลายภพหลายชาติ เราไม่มีความกังวลหรอกถึงไม่มีตังค์ในบัญชีก็ตาม เราอาจหารด้วยศีลด้วยธรรม นะ ไม่มีอะไรบังเอิญในโลกหรอกจำไว้ ขออนุโมทนากับแม่ชีที่ลาศีลไปเที่ยวด้วย นะ นะ ว่างๆก็มาเที่ยววัดหน่อยนะ กูจะได้ด่าให้ เมื่อก่อนก็มีแม่ชีคนหนึ่งมาอยู่วัดเนี้ย แต่ไม่ได้บวชอยู่วัดนี้หรอก พอมันออกข้างนอกมันใส่วิก จริงตอนนี้ไปอยู่วัดไหนไม่รู้ กูบอกว่ามึงบ้าไหมเปล่า แหมแทงกัก เหรอ เนี่ยใช่ใช่มันวันดีคืนดีมันลืมใส่มานั่งกินข้าวหรือกับแม่ชีด้วยเนี่ย จริงๆนะแต่ มันลืมถอดวิก จริง มันบวชมาจากไหนไม่รู้แต่ตอนแรกมาขออยู่กูพูดดีดี นะ องค์หลวงตาเจ้าคะ หลวงตา ขอมาอาศัยอยู่กับหลวงตานะเจ้าคะ กูบอกว่า อยู่ก็อยู่ แต่มันน่ารักนะ มันน่ารักมากน้ำหนักมันประมาณ200 โลนี่แหละ ฮะ จริงๆ เวลาไฟไหม้กูไปดับไฟป่าเนี่ยถือถังไปกูจะเป็นลมมันถือร่ม ไปยืนดูกูให้กำลังใจมันว่า จริง มันบ้า เวลาออกไปข้างนอกนี่ใส่วิก ใส่วิก พอเข้ามาวัดบางทีลืมถอดวิก นะมานั่งกินข้าวว่างั้นไม่ใช่เจิ้นว่าเขาเคยกินด้วยกันไง ตอนนี้ไปอยู่วัดไหนหรือไปอยู่วัดนั้นก็ไม่รู้ กูไม่รู้นะตอนนี้ อยู่ไม่ได้หรอก เนาะ ใจไม่มั่นคงใจเธอรวนเรเหมือนสายเปลที่แกว่งไกวบวชมาเล่นบวชมาสนุกสนานบวชมาทำร้ายตัวเองเนาะ เนาะ มันทำไม่ได้หรอกเนาะ แต่ที่เขาทำได้ก็ให้เขาทำไปเนาะ สาธุการด้วยเอา
อย่างหนึ่งอะค่ะ
แม่ชีพันล้าน
ใช่ เห็นถวายเงินกันทีโอ้โหหลายหลายล้านเลยอะเงิน
โอ้ทำไมรวยจังเลยวะกูไม่เห็นมีใครมาถวายแบบนี้เลยเนี่ย โดนแม่ชีอ๋อแม่ชีเล่นแล้ว
เดี๋ยวต้องถามแม่อะไรนะที่เป็นดาราที่เขาชื่อ
แม่ปูแม่ปู
แม่ปูขาโดนอาจารย์เบียร์หลอกไปกี่ล้านแล้วคะ
<laughs>
อ้าวเหรอ ที่มาเนี่ยโดนอาจารย์เบียร์กันไปคนละกี่ล้านแล้วคะ อย่าลืมส่งข้อมูลมาให้หนูนะ
เออ ประจานกูหน่อยเถอะ
<laughs>
อยากให้ประจานเหลือเกิน เอาวัดเกตุมสมุทรสาคร วัดเกตุมคือวัดอะไรดังๆวะคุณมาวัดเกตุม
เหมือนชื่อดังนะฮะ
อืม เป็นร้อยล้านเลยเหรอ
เอาเงินมาจากไหนอ่ะ กวนแม่ชี
อ๋อเป็นคนคุมวัด
หนูจะบอกให้นะจากที่หนูเคยบวชพระมาเนี่ยแม่ชีเนี่ยโอ้สุดๆเลย พออยู่เข้าไปบวชกันอยู่แล้วมันเหมือนกลุ่มคนแบบผู้คนสูงอายุอ่ะที่ไปอยู่กันไม่ได้แบบไปปฏิบัติธรรมอ่ะ
อืม อืม
แต่ไปอยู่เพื่อไปสร้างฐานอำนาจไปอยู่กันแล้วเป็นก๊กเป็นกวนเป็นเหล่า
อืม อืม
โอ้ยทะเลาะกันทุกวัน สมัยก่อนหนูเป็นพระหนูจะต้องไปให้ศีลเขาจะมีวาระเวียนกันไปให้ศีลทุกวันพระใหญ่
อืม
ที่สำนักชี คนนู้นก็จะฟ้องคนนี้คนนี้ก็จะฟ้องพระอาจารย์ยายชีคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบอะไรวะ อันนี้คือคนมาจะเข้าวัดเพื่อมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาอะไรกันเนี่ยเหมือนมาสร้างฮาเลมใหม่ มาแบบ
feel แบบไม่มีที่ไปมานอนเกาะวัดอยู่อย่างนี้นะ
ใช่ แล้วเช้าก็จะหิ้วปิ่นโตและขึ้นกับหลวงพ่อรูปนี้ฉันเป็นแม่ชีของหลวงพ่อรูปนี้นะ
อ่า
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสจะหาผู้ช่วยเจ้าอาวาสทีละคนทีละคนทีละรูปทีละรูป
มีแบ่ง เหล่าก๊กเหล่ากั๊กเหล่าแก๊งนะ
เข้ากันใครที่มีพระที่อุปถัมภ์ดีก็จะได้สังฆทานได้อะไรไปอย่างนี้ดูแลพระอาจารย์รูปนี้
โอ้ ไม่เคยเจอแม่ชีจังๆแบบนี้สักทีนะ เพิ่งเคยเจอนี่แหละ
อันนี้แต่ว่าพูดก่อนว่ามันไม่ใช่ทุกวัดนะ
ถ้า อ่า
บางวัดที่เขา
ปฏิบัติดีก็มี
ปฏิบัติดีที่เขาเป็นที่ปฏิบัติธรรมเขาจะไม่มีเรื่องพวกนี้แต่ถ้าบางวัดที่แค่รับเข้าไปบวชแล้วไม่ได้มีวิธีการแบบบริหารดูแลอย่างดีๆก็เหมือนปล่อยให้อยู่กันเองอย่างเงี้ยเสร็จหมด
อืม อืมอืม
ก็จะไปสร้าง อำนาจมีอิทธิพลสร้างกลุ่มก้อนกันอยู่
อืม มันเป็นเพราะมันไม่มีคนคุมเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีคนคุม
ปล่อยให้แม่ชีคุมกันเอง
นะมันก็เละ
มีหัวหน้าแม่ชีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ชีไม่มีคุณธรรมนะบางคน
ก็ไม่มี
ก็ไปคุมแบบไม่มีคุณธรรม
ก็ต้องดูให้ดีนะคะทุกคนก็ต้องดูให้ดี
ว่าจะไปบวชชีต้องคิดใหม่ไม่ต้องคิดใหม่หรอกไปบวชได้แต่เราก็ดูที่ที่มันดีๆจะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเลือกเท่านั้นแหละมันไปที่ไหนมันก็มีเท่านั้นแหละเหตุแต่ถ้าเราไปตั้งใจในการไปปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะ มันก็มันอยู่ที่เราอ่ะเราไม่ไปเข้ากลุ่มเข้ากองเข้าแก๊งกับเขามันก็ไม่เป็นอะไรไปเลือกวัดที่เขาปฏิบัติ
ที่เขามีกฎค่อนข้างจะละเอียดหน่อยอะดีค่ะอาจารย์ที่เขาแบบปฏิบัติธรรมทุกวันเลยมีระเบียบตื่นกี่โมงปฏิบัติธรรมช่วงเวลาไหนบ้างอะไรไหนอะไรบ้างอย่างเงี้ยจะดี
ใช่ใช่ วัดแม่ชีที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็คือไปขายดอกไม้ธูปเทียนนั่นน่ะ วัด feel นั้นน่ะส่วนใหญ่จะมีปัญหา
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปยืนด่ากันไปยืนเถียงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ทำกับข้าวด้วย
เออพวกแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยปากจ๊ะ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 เนี่ยพวกเนี้ยตัวดีต้องสวนตีปาก
<laughs> เป็นแม่ชีตอนบวชอยากเป็นแม่ชีแต่บวชเข้าไปแล้วอยากเป็นแม่ครัวงงมาก
เออ
จริง ทำกับข้าวฉ่ำเลยอะไรก็ไม่รู้